อ๋อบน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 อยู่
โอ้น่าจุ่มไปเลย เพื่อหุ่นยำเล่นเบิ่งเอาไอ้หนุ่ม
โอ้ยลงเลย
นี่
นี่ตัวแม่นี่ปลาหัวใหญ่นะมานี่นะ
คือเดียวกับตอนคลิปก่อนที่เราไปกินกุ้งเลยทุกคนเลยเราได้นะ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องจอร์จดอนกองคือเก่า <laughs> เมื่อนี้ มาแก้เขาคือเก่ามาคนเขาผูกทางลัง ตอนนี้เอาเขาขึ้นรถแล้วแหละรถบอจอดอยู่ทางลังผูก เดี๋ยวสิพามาเบิ้งไอ้ก็จะเอาป่า ป่าบ่ค่อยได้เน้นเสียงมาก่อน เอเออยู่ เดี๋ยวเบิ้งได้ตัวแล้ว
สองตัว
กุ้ย กินแล้วนะ นี่ ลาบบ่เฮ้ย
หลับแล้วจีบตีโมน้อย
<laughs> โอ้เน้นเสียงมาก่อนทางนี้ปลายังบ่ได้อยู่
มีเฮตายนี่นะตี
เฮ
มีเฮ
เฮล้วนๆ
แก้กันยืดฉี่ แก้มันลิ้นงา
ผู้ขวางกับเมาท่อมอยู่
กินมาแล้วเมื่อเช้านี้ตี
<laughs>
เช้านี้ก็กอกเอ๊ะหน่อยนึง
กองอีแหละ
เออ
กองอยู่ไส
เอาอยู่เหินมันเลอะแตะคืนนี่เด้เออ
เอ อ พอได้แก๊สดี
อันนี้นี่นี่
เอาลูกบอลนี่ เออเออ คือได้ไหมนี่ อ้าว ได้ถือลายได้นะมาโอ้ งมไม่เคยงมเอา โอ้ย งมเอางมเอา ได้ส่ง นี่
อ่ะ งูดูทางช่วงไปมันเลย
ปล่อยจักเดินเลยเนี่ย คักแล้วเนาะเอาป่านองเนาะ
เดือนหกตี
อีปากเลย
บ่แม่เออปกติเลยนะ
ปะทู
ถือใหญ่
หมอนั่นเลย
ปลาปากบ่นั่นน่ะ
โอ้ยหยุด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 ปากเข้ามัน
แม่นบ่ปลาปากปลาข้าวมัน
อืม
นี
มันน้อย
่ จับหยกขึ้นได้ ตกโป่งไปซ้ำเลยปึ๊บเนาะ
ใช้ปลาข้ามัน
เด้นี่
นี่ตัวแม่นี่ปลาหัวใหญ่นะมานี่นะ
คือเดียวกับตอนคลิปก่อนที่เราไปกินกุ้งเลยทุกคนเลยเราได้นะ
ปลาข้าวมัน
อันเดียวกันเลยเป๊ะ
นี่ปลาหัวใหญ่ตัวนี้
อ่า ลุยต่อลุยต่อ เอาหมุนได้ได้บอล
โอ้โห
นะ
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
มันสิเฮาไปพูดนั่นน่ะ หมนก็ มีมี ได้อยู่จากสองตัวนะอ่าดิว่าเลยนะ ชี้อยู่พ่อเมย โอ้ตัวหนึ่ง เย็นตัวหนึ่งก็ กินแล้วบ่
ในเนี้ย ไอ้ชี้ห้าตัวนี่แหละ
นี่ ใหญ่ไหวแล้วเนาะ โอ้ นี่
โอ้น่าจุดเลย
โอ้ โดนมาก้อนแล้วเลย มันขึ้นอยู่ตะพังนะมา
โอ้ดิไปเลยโอ้ลูก
ดูดิจี
เหยียบเอา
ถืออยู่ดอก
บ่ถือดอก
โย่เราเป็นอุกกันคือเจ้าอ่ะ
กูไม่เลยถือได้เอาถือได้ ถือ
ถือบ่ ปลาซิวยังถือคู่บาทกันแท้
บ่ลุงนี่บ่มีปรากฏไง
ไปสนามาน
เพื่อโหนยำแรงเบิ่งเอาไอ้หนุ่ม
นี่ ปลาเกล็บ <laughs> รูดมือตุ๊กปูลงเจ้าจะแล้วเลยเนาะ นี่ สิเว้าผู้ขวางแฮมานกับขวางอยู่น้องอะนะ ลุยต่อบ้านนี่ เอาได้เยินด้วยบอลรถขานี่ มือแฮ
ยังบ่มัดตุกเจอนะพัน
ไปก้อนเลยหาขันทุกคนผู้อยู่ผู้กลับวันนี้ เอาก้อนเลยบองยังเฮ้ย
โอ้บอกนี่บำรุงร่างกาย
นั่น
กินแล้วเนี่ยจังโน่นนี่นะจังจนโมเดิน
<laughs> ตั้งโลด จักว่าสินอนซ้ำบ่จักเอ้ย
ตั้งหมดบ้าน
จังมือมันบาด
ไปลุย บอกยอดด้วย อ่า เมื่อยมาเล่นเลย โอ้ตัว แต่ละคน
มันเมื่อย เห็นว่าเมื่อยไง
โอ้ อ่า โอ้ตัว
เมื่อย ถามไพ่ถามถามไพ่ไพ่ก็เมื่อยนี่นะถามรถ
อย่าอีสองขันผู้ นั่นแหละยังวะ
ทุกคนเมื่อยหมดนี่
เมื่อยเมื่อกูค้นเหรอวะ
ฉันผู้เมื่อยกับทุกคนนี่แหละเราเราไม่ได้ทุกข์มันนี่นะ
หมูว่าสิหายเลยตี
เพื่อไปซื่อๆนะมันนี่นะ
เดี๋ยวสิเอาหงปั้นมาเลยกันแต่เราน่าจะได้พักกินเขาก่อนทุกคน ตอนนี้ก็เดียว ล้างตีนล้างยางสาวพักสาวเมยก่อน เจอกันตอนกินข้าวทุกคนนะ แต่ละคน ตอนนี้มาฮอนเฮิร์นแล้ว เฮ็ดกินเชฟชองเชฟ เอาได้ไหมข้าวหอม เฮ็ดเดี๋ยวเลิกกินเนี่ยนะปลานะ เออก้อยเลยต้มกระดูกมัน
ก้อยบกตุ้มหู
อ่า ตอนนี้ก็ก้อยซีน ลาบ คมคักแล้วเนาะ
รู้เพมด
มาเดี๋ยวก่อน ซ้ำสิลายติ กันสมหมาคันเหมือนกัน
ที่มือล้วน
อุ้ย
ที่มือ
เดี๋ยวแวบมาเบิ่งทางนี้ แต่ทางนี้เขาเต็มเลย
ห้ามแล้วกันเล่าเจ้าห้ามแต่ตัวก็โดนมาแล้วเยอะเวงได้เลย
โอ้เห็น
ชวนมะพร้าวผู้
บงเลยเด้อ
มัน ชามชวนอยู่แทน
คักแล้วแบบนี้
ยาแล้วอัน
แซ่บ
ไปได้จะล่างขึ้นมาไหม
นี่
เอาไปกินทางพูดเป็นยังบุญ
อะไร
ยายยายมานี่ แค่นี้รถผ่านหนึ่งนี่
จำนาเนาะ
แค่นี้แหละ
โอ้
อาหารบ้านเฮาด้วยนี่
อืม นี่ จัดจัดจัดมานี่กินข้าวได้ เยอะเขาไปกินข้าวเศร้าอยู่เลย
กินข้าวแรงอยู่เหรอ เยอะเขาไปกินข้าวแรงอยู่ ครับมันแลบแน่
ยังเอ่ย กระโดด โบงโอ้
อ๋อตัว
นั่งมีขี้ดินแล้วนี่นะอย่ามัน
มามาเก็บได้เก็บแก้ว
มาได้มาได้ทุกคนเด้อขับใหญ่ๆด้วย
อืม
เอาดูแม่มันดู
ชุมชาเด้อนี่เด้อชุมชาเด้อ
สมสวะ นี่
ทำไงแล้วลุงก็
อ่ะ
เก็บเก็บเก็บ
ใส่ก้อยป่าก่อนเลยนี่
มาพี่มาพี่
มาเด้อมาเด้อสามัคคีเด้อ
อืมกินข้าวสามัคคีได้มั้ยนี่ อืม
อืมปากกันกูดู
เดี๋ยวข้าวที่รถเก้ามาดิ
อืม
มาพี่
ระวังนะบุคคลจับ
มาทุกคนได้กินข้าวเด้อ เก็บต้มซวาก่อนมัน
มาพี่ห้องมาไง
โอ้ชิมย่อย
โยนแต่ก็จะชื่อแช่หนึ่งเจ้าโหชิ้นหนึ่งชิ้นหมูแล้วก็
ไม่กินมันได้
รู้งั้น
กินข้าวก่อนทุกคน
อืม จำจุงหน่อย
ว่าผมไม่ได้บอก ผมบอกผมบอกผมอยู่ บอก เรียนมันไม่หมดหรอเรียนป้า
เล่นป้าเนาะ เธอเยอะไปจุ่ม
หลังจากกินข้าวแล้วติ
สูบยาก่อนทุกวันนี่
อ่ะ
แบ๊กกินนะ แซ่บ ไหม
มาคนมันมากที่งูเนี่ยมันไม่มา
บอกแบ๊นี่ก็ได้เรื่อง
ตายแล้วรู้จัก
แบ๊ทึกใช่ไหม
เอาตัวซื้อไว้
โอเคทุกคน หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็นั่งพักนั่งเสาก่อนน่าจะได้ไปปั่นเขาต่อห้องอีกคนหนึ่งอีกแต่ว่า คลิปเฮาน่าจะยาวเกินไปเดี๋ยวสิจบคลิปเท่านี้ทุกคนคลิปหน้าน่าจะได้ขึ้นเป็นไอ้คลิปขึ้นป่าอีกคือเก่า เขาขึ้นป่าสามมือได้รอบบางใดนี่แต่ว่าลงไปลงคลิปไปแหละไอ้ลงลบ ได้ลงแต่คลิปเดียวคลิปมือแรกมือที่สองมือที่สามเขาไม่ได้ลงเลย เดี๋ยวรอขึ้นป่าใหม่ มือนี้ไปก่อนบาย